ตำโจโจะตำโจโจะ ทำหน้าให้มันมันมัน อ่ะตำบักฮง สูตรตำโจโจะใส่มันลงไป เฮ้เผ็ดบ่เผ็ดลองเบิ่งคุณ
เปิดไมค์ไปหน่อย
เอาสูตรรสมาเฮ้ย ตำโจโจะตำโจโจะ บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้อง
เอาความหมาย
ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้ช่องวิทยาพาแดกนะครับพี่น้อง พาพี่พ่อน้องมากินตำ ตีนไก่ปลาหมึก ปู ปูมาพี่น้องหนึ่งแซ่บๆนำกันพี่น้องมาผักกับผักขา ผักสลัดบ่ต้องพิธีรีตองสลัดวิทยาพาแดกพี่น้องกินเลย ลุยนะครับ ชิมเมืองน้ำมันก่อนพี่น้อง เฮ้ย ขออนุญาตใส่มือนะครับ อืม มีแต่ตอนไหมพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ อีสานก็สิว่า แซ่บๆเนาะครับ ภาคกลางก็สิว่าอร่อยมากนะพี่น้อง ภาคเหนือก็สิ ลำแต่แต่ ภาคใต้ ลอยจังหู้บอกคงก็บ่ได้คือกันนะพี่น้องครับคือผิดๆครับว่ากันไป อืม หูแต่ว่านี่แซ่บ โอ้ยแขกบ่ได้รับเชิญพี่น้อง อืม เล็บมือนาง นัวๆเลยพี่น้องนะปลาร้า อันนี้ตำเองเลยพี่น้อง อืม ใส่ตัวซอยกัน เนี่ยพี่น้อง ทำยังไงโป้มๆคือเก่าละ สไตล์วิทยาพาแดก อืม สดต่อพี่น้อง แซ่บๆเลย อืม มันจะไปใช้พี่น้อง อืม เล็บมือนางหรือตีนไก่ตีนไก่เลาะกระดูกนะพี่น้องเนาะ อืม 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 โอ้ยเผ็ดครับพี่น้อง บักพริก ยี่สิบบาทจะเบิดเลย ตอนนี้ง่ายพี่น้องแต่ว่ากินบ่เบิดหรอก มันจะฆ่าคอ ฮะพี่น้อง เราจะตอนเน้นๆเลย อืม อ่ะแขกบริรับเชิญเนี่ย หูหลุดแล้วพี่น้อง อืม สตอพี่น้อง อืม ออกหูพี่น้อง อืม ยกปู อืม กลางมันหลายพี่น้อง อืม เสียดายสุดต่อ นะดอกสุดท้ายพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนนะครับที่รับชมจบคลิปนะครับ สำหรับวิทยาพาแดกมึงยังไห้นะครับตอนนี้เผ็ดแห้ง ไปหาแนวแก้เผ็ดก่อนพี่น้องบ่ไหว ปักพริกเผ็ดครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณครับผม